อ่ะไปดูที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้างปทุมธานีพบสองรายนะคะก็เป็นสามีภรรยามีอาชีพขายอาหารทะเลปรากฏว่าสองสามีภรรยาเนี่ยขายอาหารทะเลอยู่ในตลาดนัดวัดสะบัวอยู่หน้าหมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮมคลองสิบเอ็ดนะคะเอ่อตัวของนายอำเภอธัญบุรีนายพิษณุประภาธนานันท์แล้วก็ตัวของตำรวจทีมงานหลายคนเลยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรักด้วยนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลาดนัดวัดสะบัวตรงนี้ปรากฏว่านะคะท่านก็ให้ข้อมูลว่าสองคนเนี่ยไปซื้อกุ้งแล้วก็ของทะเลจากแพกุ้งที่สมุทรสาครมาขายในตลาดแห่งนี้ทีนี้รองนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรักนายธนกรภูลพินโยศักดิ์ก็บอกว่าพอรู้ว่ามีคนติดสองรายก็เลยมีการประชุมกันเอาละตอนนี้เทศบาลนะคะก็แจ้งดำเนินการทันทีเลยไปเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดพื้นที่ในตลาดนัดทันทีทำป้ายประกาศแจ้งเตือนประชาชนแจกเอกสารรณรงค์นะคะทุกอย่างพร้อมหมดทีนี้ทางโรงพยาบาลธัญบุรีก็แจ้งนะคะว่าสองคนนี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็รักษาตัวอยู่แล้วก็สองคนเนี่ยขายของที่ตลาดนัดวัดสะบัวอยู่คลองสิบเอ็ดแต่ว่าแหล่งที่เขาพักอาศัยเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านมัคควานรังสรรค์คลองสิบธัญบุรีฉะนั้นแล้วนะคะเอ่อเบื้องต้นเอาเป็นว่าใครที่คิดว่าเคยไปซื้อของอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดก็สามารถไปรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลธัญบุรีนะคะอันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบว่าปทุมธานีสองราย
ครับ
นี่
ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่ฮือฮากันเมื่อคืนนี้นะครับในเพจ
ค่ะ
Facebook ที่ชื่อว่าธรรมศาสตร์ Today เขามีการโพสต์แจ้งโดยเขียนเลยว่าธรรมศาสตร์มีคนติดโควิดแล้วนะฮะเออแต่จริงๆอันนี้เนี่ยต้องเคลียร์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพอไปใช้คำนี้เนี่ยคนก็จะไปเข้าใจว่าในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยมีคนติดแต่จริงๆแล้วปรากฏว่าพอไปดูรายละเอียดเนี่ยนะฮะคนที่บอกว่าติดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของสวทช
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่หอไฮโซสเปซเป็นผู้ช่วยผู้ปฏิบัติงานวิจัยนาโนเทคโดยบุคลากรท่านนี้เนี่ยไทม์ไลน์ของเขานะครับไม่ได้เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมกลับเข้ามาทำงานที่สำนักงานในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคมหลังจากนั้นก็ป่วยแล้วพอตอนเย็นของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาเขาก็ลาลาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปไปพักรักษาตัวอยู่ที่ที่พักส่วนตัวนอกอุทยานหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นคือ สิบเก้า เขาไปพบแพทย์รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่นั้นวันที่ ยี่สิบ ก็เข้ารับการตรวจเชื้อแล้วก็ได้รับการยืนยันผลเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะครับ ทีนี้ทางคณะกรรมการ ของสวทชเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาสอบทานผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพื้นที่บ่งชี้ผู้สัมผัสทั้งที่เสี่ยงสูง แปด คนแล้วก็เสี่ยงต่ำนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางนาโนเทคเนี่ยในสวทช.
work from home ไปนะทำงานอยู่บ้านและเฝ้าสังเกตอาการ แล้วก็มีการทำความสะอาดตัวสถานที่ทั้งที่พักแล้วก็ที่ทำงานตามแนวปฏิบัติของสาธารณสุขทั้งหมด แต่ประเด็นที่เกริ่นไปกับคุณผู้ชมก็คือว่าพอเพจนี้ไปจั่วหัวว่าธรรมศาสตร์มีคนติดโควิด
อืม
คนก็กลัวไปหมด
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลท่านเป็นรองอธิการบดีแล้วก็ดูแลศูนย์รังสิตท่านก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาให้ถูกเนี่ยไปไล่ไทม์ไลน์ดูจะเห็นเลยว่าผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนของมหาวิทยาลัยเลยในไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วส่วนที่น่าจะเกี่ยวข้องคือตัวที่เป็นสำนักงานของสวทชที่ท่านทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ได้เข้ามาในส่วนพื้นที่มหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนแต่อย่างใดเลยนะครับ
อืมนะคะ ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเดี๋ยวตัวเลขที่ชัดเจนวันนี้ก็คงจะมีการรวบรวมกันใหม่นะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อไป
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ